มาชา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 ก็ลูกมาหน่อยนะเอาโยเอาโยจุโอ้ยหมอม้อสบายดีเนาะนมื่อกี้พอดียินว่ามาเฮาเนาะได้ลูกน้อยนะก็เลยเมือี้จีพาทุกคน ไปเบิงมาหน่อยนะหาก็เกิดมเมื่อเส้านี่นะโอเคเดี๋ยวเขาไปที่ตามน้ำกันนะโอเคหาก็เกิดมเมื่อเส้านี่เนาะมาแต่ว่าเขาปล่อยลงมาทางนานี่แล้วนะเดี๋ยวข้ามน้ำไปยยลุงก็ปงเน่ยเห็นน่ะก็อคอยนะ่ะตกน่ะไปได้ปะ นี่นังที่ไดอ้อ,อามเล่งยังไปได้รึก็ไปไม่ได้ <c oughs> ไปเดี๋ยวพาเด็กน้อยเนาะเมื่อกี้พาเด็กน้อยนี่มาอยู่คนนะพาเด็กน้อยไปเบิ่งมานะม้าได้ลูกน้อยไหมนะพูดมามีควายพร้อมนะควาย hô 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 ไปพูดนหม่ไปพูดนแม่นี่มาสองตัวนะสองตัวขาวอพุ่นตัวนี้ยูนี่ตัวนี้ยูพุ่เอ๊ะกกับเอ๊ะกกับเอ๊ะกับกับเอ๊ะกับกับมาามาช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 าเอ๊ะกับกับเอ๊ะกกับงชายตัวมาว Masak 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 no, Masya Allah, tu Masya Allah, Masya si Allah, Masya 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 Allah, masak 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 Allah, Masya Allah, Masya Allah, Masya ke Allah, ya, ke มาชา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 คือว่าโบได้มาเบิงมาหลายมื้อตืบแล้วนะมื้อนี้ก็เลยยินว่ามาได้อลูกน้อยนะก็เลยพาทุกคนมาเบิงมานตุกผู้จะแม่นตัวนีเนะตุกผู้สีตัวสีเหลืองๆนี่แม่นตุกผู้นะส่วนตัวตัวกสีขาวนี่นตุ๊แม่นะมาชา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  มาชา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 มาามาชะมาชามาชะมดส่น้นะามันาะยามันดส่วสมาชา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 เฮ็ดจื้เน่มาชาเอ้ย thả về bên lục ma cơ na, cứ phun lục ma, cứ phun thả cái cơn gợn nè thì vào bố thắn nó bố thắn thai thì tôi quân bừng cài lọc cài lọc เลยและเบยมาชามาเละ <Hello. S 1> ม,มาชามา,ลาเละพอมันเรนมาแล้วเนะวาะพอนกาลังมามาช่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 าเพราะหนึ่งวันนึ่งไอ้นี่มาชาันมาชาันที่หนึ่ไอ้นี่เด้อลูกมาหน่อยนะหากว่เกิดมาเศร้านี่ยนะตัวเมย์นะเกิดมาได้ตัวเมย เล้วมาชามาชาได้นะฮะก็เกิดสีขาวเนาะลูกลูกมาเป็นสีขาว โอ้โอ้โอ้อ้หาก็เกิดเนะถือว่าแข็งแห้งดีเนาะมาน่อยนี่มาน่อยนี่แข็งแห้งดีอยู่อยู่ มันต้องกวนมันต้องกวนนมันดิดส่วนได้อยู่ไกลๆนะมันคิดมาปุ้ยทีว่ามื่อนี้สุกดีหลายนะที่ว่าลูกมากเกิดมาแล้วนะไปเห็นลูกใปไม่นะนี่เด้อเพื่อนที่ว่าเ,เคยเห็นลูกมากก่อน บ่งน้ำกันเนาะสำหรับอ่าส่วนตัวนี่ก็หาก็าเห็นนะลูกมาผ่านมาเห็นในตัวไงนะหาก็าเห็นครั้งแรกนะว่ามากน่อยนะีถ่ายใกล้ๆทุกคนนี่นั่งบุูุกินยาเนาะ ยังบม่ากินีอพอมันเป็ตัวนี้นะพรอมพอมันตัวพี่พอกับแม่ลรอแบาสีตางนะพอกับแม่สีขึ้นกันแต่ว่าลูกเกิดมากขึ้นา่าเป็นสีขาวนะเือเป็นเรื่องแปลกนะ สงสัยเสื้อสีขาวแห้งกายเนาะตัวเมนะแม่น่อยนี่เปนตัวเมเคนะมาช re ้ามาชามาช้ามาชามาช้ามาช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 า

เดี๋ยวเขาพามาเบิองอีกเนาะมาตัวนี้กองคืนนะตนัวเขาปล่อยอยู่นานเลยเนาะพวกนี้าหญ้าให้มันกินเขาก็เลยปล่อยอยู่นานเยกับกับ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 เยกับกเยกกับ เฮงเลยปล่ยปล่ยปล่อยทำอะไรมากับเพราะว่าตะเวนไกลิตุกดินแล้วพอดีมาถ่ายมาน่อยให้ทุกคนในเบิง้งนะแล้วก็มาไหมากับเฮอนะ ตอนนี้กำลังไล่มากับเนาะนี่กำลังไล่มากเด้อไล่ครับมาเมช้ามาช้าเลนมาแล้วชิตามาามาช้ามาช้ามาช้าเมาช้าไปไอ้แล้วนี่ Masha, sao ma Masha. sao ma Masha, sao <laughs> <laughs> Masha, sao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  ma ังไลมากกลับดอตอนนี้นี่กลับมาเขียวเป้ากำไลมากกลับมาจับเดยก็จะเสียละได้แล้ว

อะไรมากลับมาท่านะไล่มาไล่มันมาไหมไล่มันมาไล่มันมาไหลมันมาไล่มันมา Bye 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 bye. Shui shui shui. Bye bye bye. câu chưa không đã. Hui hui. Chơi chơi chơi. Tụ từ đấy. Nên tao กำลังไล่นะพากันไล่พาเด็กน้อยมาเด็กน้อยมาไล่พาเด็กน้อยมาไล่มาแล้วก็ไล่ควายเนาะกลับเฮือนเนาะเดี๋ยวจักหน่อยเขาจะอุ้มมาหน่อยอันขามน้ำนะเพราะว่ามาหน่อยยานมาหน่อยขามอะไรไปคนเดียวไปไล่ไปแล้วไปช่วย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  มันยังขี่มันยังขี่กัเลยนีน่ในจ,จัง <c oughs> มันยังขี่มันยังขี่ตท<อ>ี่มันจแขขี่มันแข็งแข็งไปไปไป <c oughs> ไปุยหุยุยมันยังขี่อยู่เนี่ย

Hoa cứ anh từ lắm. Hinh lắm, anh hinh, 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 anh

เดี๋ยวพาไปเบ่งควายนะพาไปเบ่งควายหลังจากเบ่งมาบ้านล้วก็พาไปเบ่งควายโโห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 ควายที่ว่าเขาออกมาจต่ฟาร์มมาปล่ายอยู่ฟาร์มหันบุญมีอย่างกินเขาก็เลย เราควายอยู่ฟ้ามัมมาไว้อยู่นาพี่นะม่ีนะอีกประมาณประมาณถ่ายอยู่ฟ้ามีอันห้าแล้วก็เฮากับิพาควยพวกนี้กับคืนไปนะควายเฮาค้วกันนะฮู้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 ฮูฮูฮููคืนะฮูฮูฮู ยังบนเรงเขาเนาะแหวนบนบ่งเขาามีจิงเป้อฮู้ฮู้ฮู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 ฮตัวอเดด้โอ้หลาดไปโอ้โหฮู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 มีไปได้ดอาบน้ำอยู่ใน่นนะช้นนีพอ ออมีทั enfin> ้งควายมีทั mm. ้งม้านะวันนี้มาอลไควายกับม้ากับเยือนนะเวไม่ให้เราพ่อจะตุ่นุ่นยพี่เนี่ย นิ่บูนวิบูตัวเแต่พีมน่อาจะต้ตัเอ่ะปลปปเดี๋ยวิ่งมาหน่อยขามน้ำมาหน่อยขามน้ำมาน่อยขามน้ำมาหน่อยขามน้ำมาหน่อยขามน้ำมาหน่อยขามน้ำปปป เด็กอุตมีอาจีก็ไปเดลกาตอนนึงถึงอะไรยุ่งเนี่ยอ่ะไยเว้ยนี่ยด่ามันเนี่ยด่าเออปวดตัวแล้วพี่ของไก่หมูเขาไปไปไปยอมกลับนะอะไรกลับมาชาไปแล้วเด็ไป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 อยู่นี่อยู่นี่แห่งบ่ยยาน นี no ่เราสูตัวให้เขาไปนะมันมาบอกให้เขาไปมาซาเขาอีมาซาตื้อไม้ตื้อตื้อเย็นนั่งเลยเบื่อตรงเหยียบไหมออทตีนออกตีนออกบักกันไงทตีนออกนะฮะ เอาจะชิ้ไทยเนาะลานันแม่ลานันแม่ชิ้นโ้งดูเาเห้ด้ตยไทยมาไทยมาไม่ยอมขึ้นไปเลยเนาะ ไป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 เขาก็มานี่ตไอเอไปุยังหน่มจูไปนะเออก็มาน่เจ้าะเปะดิสนเนาะแล้วก็มาน่เจ้าเนาะแต่งเจาอนเจ้า婆ไปจไนมันดิสนเนาะไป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  dần dần <laughs> nữa cho biết không tiếp tục dần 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 chồng dần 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 dần

พุ่นนะตอนนี้กำมือฮอทคอร์กันนะตอนนี้ไปนำหมามาฮอดคอกนะตอนน,นี้นี่จะเป็นคอ,อกหมานะนี่จะเป็นคอ,อกไก่คอ,อกหมาก,กินหำกินหทำกับอ่าบาบุออีบด อกฝักต์นะทานเสริมนะบุกกาใน่ั่นหร่หน่อยกับเมมันนะก็อพอนะมาหน่อยพอเทือน,นแล้วนะเจว่าใส่ชีวิตไปหนึ่งวันผ่านไปนะ ไอซี่ค่อยๆมาอัปเดตให้ทุกคนเบิ่งนะนี่ก็เป็ดมาอึอนะอื้อที่ว่าเขาต่างมาต่างมางจาก,กส่วนจีนเขาเอานะเขาต่างม,มาให้มาให้คุยกินนะให้มูหให้มาโอเค ừ mà nói nè Để phút này có lên ai ta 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 ควายกับม้าแล้วนะวนี่ล่ควายเขาคอะคือกันนะนี้เมื่อกี้ไล่ม้าแล้ววันนี้ไล่ควาย,วยนะส่วนมุมนี้จะเป็นอ,อ่าคอะควายนะมุมนี้นมุมนี้จะเป็นขอขอคอะควายคอะควายคอกม้าขอขีากทีนะ่ สมาชิกเพิ่มขึ <t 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 ้นอีก 2, ห้าตัวแล้วนะยินดีตอนหรับสมาชิกใหม่